สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะครับ แล้วก็เด็กๆทุกคนนะครับ มาพบกับครูดรีมในรายวิชาดนตรีนะครับสำหรับวันนี้ครูจะมาสอนอะไร เราเชิญไปรับชมกันเลย ปุ๊บ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้ความรู้ของตัวโน้ตเบื้องต้นนะครับ ได้เรียนรู้จักตัวโน้ตไหมเอ่ย อ่า ถ้าไม่รู้จักนะครับครูก็จะมาอธิบายให้ฟังว่าคืออะไรนะครับ อ่ะ ตัวโน้ตก็คือ สัญลักษณ์ที่ นำมาใช้นำเสนอระดับเสียงนะครับ แล้วก็นำมาใช้ในความยาวของเสียงหรือสั้นนะครับอ่า ตัวโน้ตแต่ละตัวก็จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไปอ่าอย่างเช่น หนึ่ง โด สอง เร สาม มี สี่ ฟา ห้า ซอน หก ลา แล้วก็ ตัวที่เจ็ดก็คือตัวทีนะครับ อ่า แต่ละตัวโน้ตนะครับ ก็จะมีชื่อย่อของมันนะครับ ตัวย่อของมัน นั้นคืออะไรนะครับ เดี๋ยวครูจะนำเสนอให้ดูนะครับ
ไปเราก็จะมาดูตัวอักษรที่แทนเสียงตัวโน้ตกันนะครับ หนึ่ง โน้ตตัวโด จะใช้ตัวอักษรดอเด็ก สอง โน้ตตัวเร จะใช้ตัวอักษรรอเรือ สาม โน้ตตัวมี จะใช้ตัวอักษรมอม้า สี่ โน้ตตัวฟา จะใช้ตัวอักษรฟอฟัน ห้า โน้ตตัวซอน จะใช้ตัวอักษรซอโซ่ หก โน้ตตัวลา จะใช้ตัวอักษรลอลิง เจ็ด โน้ตตัวที จะใช้ตัวอักษรทอทหาร
ก็จบไปแล้วสำหรับความรู้เกี่ยวกับเรื่องตัวโน้ตนะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร เชิญรับชมคลิปต่อไปเลยนะครับ บ๊ายบาย